สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาจ้ามากินข้าวกับหน่อยจ้ามาตามคำเรียกร้องเลยจ้าน้อง เอฟ ซี ที่รักนี่แกงหน่อไม้จ้าแล้วกับมื้อนี้ได้นี่จ้าตำปลาแดกต่อนใส่บักม่วงจ้าพี่น้องจ้า หอมปลาแดก บักม่วงกระสมดีดี กินกับข้าวก่ำเจ้าเก่าจ้าพี่น้องมาเฮามาที่นี่ผักกันนี่จ้ามื้อนี้กินผักสดมีผักขาเรากะมีบักม่วงเงี้ยวจ้าวันนี้กินผักสดมาเด้อจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกันจ้าเสียงสิบ่นั่นเป็นคือยังสิป่วยนี่แหละพี่น้องจ้าเพราะว่าพอดีหน่อยไปถ่ายละครอยู่อ่านครนายกจ้าเออบ่แม่นนครนายกเขาใหญ่บาดนี้เป็นซีนที่แบบว่า เป็นซีนที่เจ้าของสิต้องตายต้องนอนอยู่กับดินแบบนอนอยู่โดนแล้วหายใจเอาฝุ่นเขาเทิงเจอฝุ่นเจอหยังพี่น้องจ้าโอ้ยได้เรื่อง มาเบิ่งมื้อต่อไปสิเป็นจังได <laughs> มาจ้ะพี่น้องอย่างนี้นี่ปลาแดกตอน ตอนปลาแดกคำแรกเราก็ตอนปลาแดกเลยนะจ๊ะบ่สีกจากพอดีคำจ้ะพี่น้อง <laughs> อืม อื้อหือ บักม่วงได้ใจ สมแซ่บได้ใจครับจ้ะ อืม อืม อื้อหือ ผักขนาด อัน นี่ยังก่อนหน่อไม้ หน่อไม้หน่อยบ่ได้ซอยกันหน่อยทุบๆเอา หน่อยมักทุบ เพราะพอเวลาเขาแกงเพิ่นก็สิอมน้ำไว้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ถ้าเรากินเข้าไปมันก็จะฉ่ำ <laughs> อืม มาเด้อจ้า สดน้ำแกงอุ่นๆล้างคอจ้ะ อืม นี่ก็เห็ดหูหนูเห็ดหูหนูลูกสาวหน่อยก็มากินมาตักกินได้เห็ดหูหนูจ้ะ <laughs> เป็นมักครับ กินน้ำแม่เป็น นะจ๊ะ อืม ตำบักม่วงก็ยอดผักขาเข้ากันดีครับจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> อืม อืม อ่าคือเห็นบางวันเนี่ยเนาะจ้ะช่วงนี้หนาฮ้อนเบิ่งนะพี่น้อง อาบน้ำลงมาแล้วจำบ่อาบฮ้อนคือเก่าจ้ะ สงกรานต์เขาสิเป็นจังได <laughs> ครับขนาด ฮ้อนๆยังเล่นน้ำม่วนเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้า อืม ตุ๋ยคำใหญ่ๆเนาะ อืม อืมแซ่บสุดแนว อืม ฉ่ำน้ำดีจ้ะ พอเวลาเขาทุบๆแล้วพอเวลาแกงแล้วเพิ่นก็สิดูดน้ำเข้าไปอมน้ำไว้เนาะพี่น้องแซ่บนัวอยู่ในหน่อไม้ อืม ผักขาก็สดดีครับ อืม อืม แซ่บฮะ <laughs> แกงหน่อไม้ ตำปลาแดกใส่บักม่วงคือตำบักม่วงใส่ปลาแดกพี่น้อง <laughs> มา กินกันยังก็แซ่บปลาแดกเข้านี่ตำใส่ยังก็ได้เนาะ อืม กินคำใหญ่ได้เพราะว่าบ่บ่เข้มนะ <laughs> อืม เข้ากันดีครับจ้า ราคากับตำบักม่วง จุดยุหัน มาเลยจ้ะ กินอ่างคำนี้คำเดียว <laughs> อืม อืมจ้ะมั้ง ทุบแตกๆ ฉ่ำน้ำอมน้ำอยู่ข้างใน อืม น้องผู้ลงคนว่า พี่หน่อยเก็บคลิปยาวๆเนี่ยสิเก็บไว้เบิ่งถ้ายามกินข้าวซะ <laughs> พี่หน่อยก็บ่ได้กินยาวปานนั้นจ้ะเดี๋ยวพอกินเว้ากับพี่น้องแล้วก็กินอีกจักนิดเดียวเดี๋ยวพี่หน่อยก็เศร้ากินแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าถามว่ากินเบิดบ่กินบ่เบิดจ้ะ <laughs> เฮ็ดกินกันเบิดเฮือนจ้ะกินกับลูกกินกับหลานจ้ะพี่น้องจ้ะมาเด้อคำส่งท้าย แซ่บๆ <laughs> อืม คักขนาด ผักขาสดๆต้องสิเนาะปุ่มใส่เนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม <laughs> โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า อืม ก่อนสิลากันหน่อยขอฝากละครเรื่องหมอหลวงทางช่องสามนะเด้อจ้าพี่น้องจ๋า on air มื้ออื่นมื้อแรกจ้าวันอังคารที่ยี่สิบเอ็ด เวลาสองทุ่มกว่าหลังข่าวอะเนาะจ้าพี่น้องจ๋าฝากนะเด้อจ้ามวนยังสี่เลยจ้า น้องมาริโอกับน้องคิมเบอรี่เล่นจ้าพี่น้องจ๋าฝากนะเด้อจ้าเดี๋ยวมาพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าหาข้าวมากินเด้อขอให้อยู่ดีมีแรงรักษาสุขภาพเด้อจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย